จะได้แห่แล้ว อัน มันสีแห่กับเวลาหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดมาเมื่อสิเสียเปรียบกองยาว ด้านมากแต่ว่าหลาย ให้อ้อตั้งสี่พันคน กูไปหาไข่อ้อกูคิดว่า
อีกได้ท่านผู้ชม
ชุดก็สวยคนก็สวยใจก็งาม
มาต่อแม้ต่อไป ต่อบุญต่อบารมีงานผ้าป่าสามัคคีหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ มีความตั้งใจ
อยากแห่แล้ว เออแดดมันร้อนอาดางป้ายมาตั้งขบวน ผู้ใดล่ะถือป้ายอ่ะ
อ่านางป้ายอยู่ไหนนาง
ถือป้ายอ่ะ
ครับร่วมทำบุญครับขออนุญาตนะครับ
มันจีเครื่องบ้านเนี่ยมันจีเจ๊มาวัดอ่ะ
โอเคครับตอนนี้จะจะได้ไปอันนี้กำลังจะเข้าอ่า
ผู้ใหญ่บ้านครับ
ไปแห่นะครับไปแห่น้ำกันครับพี่น้องครับ
จะใช่
รายงานสดโดยบาวเท่นะครับ live stream โดยเอเย
ไม่ได้ครับว่าผู้ใหญ่บ้านจะ
ฝากพี่น้องแฟนครับแฟนเพลงด้วยนะครับวันนี้
ตั้งขบวนไปกองยาวประจำที่
กองยาวก็มีกองยาวด้วยนะครับพี่น้องครับ
ป้ายแล้วก็
ป้ายขบวนนะครับ
ป้ายแล้วก็รถแล้วก็รถผ้าป่าขบวนเดินตาม
ก่อนมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้ายเดินไปด้านหน้าอีกนิดนึง เอาป้ายเดินไปด้านหน้าก่อนตั้งแถวก่อนตรงซุ้มประตูโค้งพอดีซุ้มประตูโค้ง
วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงครับพี่น้องครับนี่ร่วม บอสแล้วก็ซอแอนอรดีนะครับพี่น้องครับแห่ไปน้ำกันครับพี่น้องแห่ไปน้ำกัน ครับ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยนะครับพี่น้องครับ
คนเดินแล้ว
มาแล้วครับ แตงโมแซ่บมากมาแล้วนะครับโอ้
มาเซอร์ไพรส์นะคะ
มาเซอร์ไพรส์วันนี้มาเซอร์ไพรส์โอ้ย สวัสดีพี่แตงโมนะครับแซ่บเวอร์ด้วยครับน้องคณิงมาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีน้องคณิงด้วยนะครับสวัสดีโอ้วันนี้สวยมากเลยครับสวยมากๆนะฮะ โอ้ วันมื้อนี้มื้อนี้น้องคณิงมาถือป้าย นางป้ายของเราสวยมากครับพี่น้องครับ มาครับมาครับ นะฮะโอ้ งานป่ายของเฮ้านะครับพี่น้องครับ เป็นการไลฟ์สดนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผม นะครับพิธีการแห่นะครับโดย หัวหน้าบอยนะครับนำทีมโดยหัวหน้าบอยนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของ พี่บอยศิริชัยนะครับบอสบอยด้วยนะครับผม มาแล้วครับ น้องเล่ด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านพี่น้องนะครับ สวัสดีพระเอกโมธนเดชด้วยนะครับพี่น้องครับมาร่วมกับวันแห่น้ำกันครับพี่น้องครับ ดูแลนะครับดูแล ดูแลงานฝ่าย ตายแล้วครับขออนุญาตนะครับ จะไลฟ์สดบรรยากาศขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปครับพี่น้องครับ มหาบุญใหญ่นะครับร่วมทำบุญนะครับกับ บอสหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ ร่วมทำบุญนะครับวันเกิดวันคล้ายวันเกิดนะครับ อ้าวฟอดแล้วพี่น้อง มหาบุญใหญ่ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ โอ้ยถือป้ายสมารอแท้ครับ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแชร์ไปครับพี่น้องแชร์ไป ขบวนตอนนี้ยาวแห้งครับพี่น้องครับจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงกลองยาวแล้ว นะฮะ
โบเราจอดอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้รอเขา ป้ายเขาสั่งผลิตอยู่
แล้วก็จะพักเป็นระยะระยะไปนะครับพี่น้องครับแต่ว่า บาวเทคิดว่าขบวนน่าจะยังบ่ทันสุดครับ เดินมาสักประมาณครับ